อันนี้ โชคมือ มาพี่น้องครับ นี่เฮาสิมาฝึกกัน ฝึกการไปคาบไม้ของหมาเลี้ยงงัวของเฮาเด้อครับเด้อ เอา หันไปทางพุ้น นี่คือหมาเลี้ยงงัวของเฮาครับ เอางัวออกมาผูกครับ เพิ่นก็มาเล่นนำ เดี๋ยวเฮาสิมาฝึก เฮาสิมาฝึกเพิ่นไปคาบไม้นะครับเนาะ นี่นะ โชค ดมก่อน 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 นี่ ดมก่อน ดมก่อน ดม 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 ไปคาบมาเด้อ โชค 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 เตรียมตัว ไป พุ้น ไป คาบมา นี่ ให้ไปคาบมาบัดนี้ เอาใหม่ครับพี่น้อง เอาใหม่ เอา นี่ ให้ไปคาบมานี่ โชค นี่ มานี่ เร็ว นี่ ดม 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 เอาใหม่เด้อ เอา โชค ไป คาบมา เออ มาเร็ว คาบมา ให้ถึง เออ เก่ง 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 รอบแรกยังงงอยู่ครับ รอบแรกยังงง นี่ โชค เอาไหม นี่ เอา เตรียมตัว โชค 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 นี่ นิ่งก่อน มึงนิ่งก่อน เอา นิ่งก่อน ดม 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 ไป พ้อบ่พี่น้อง มันสิพ้อบ่ ถ้าเบิ่ง มาแล้วครับ มาแล้วครับ โอ้ย เก่ง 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 เก่งมาก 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 เดี๋ยวบังนี้เฮาสิเอาไก่ เอาไก่ขึ้นเนาะครับเนาะ สิหาพ้อบ่ โชคนี่เด้อ โชคเด้อ เอา เตรียมตัว โชค โชค มา มา โชค ไป เฮ็ด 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 มา เอ้า โอเค สำเร็จครับผม สำเร็จครับ โอเค นี่แหละครับ เวลาออกมาเลี้ยงงัว เพิ่นสิมานำ กะสิฝึก สิหัดเพิ่นเล่นแบบนี้แหละครับ ก็เป็นความสุขอีกแบบหนึ่งเนาะครับ นอนอยู่กลางทุ่งไร่ทุ่งนาของเฮา มีความสุขได้ทุกที่ครับผม คลิปนี้ก็อำลาพาจากไว้เพียงแค่นี้นะครับ กับน้องโชค หมาหน้าดื้อ หมาหน้าดื้อนี่ หมาอือ ไป ขาไป มา ขามา มา ขามา